สวัสดีครับผมเดชเพชร ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมก็ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆครับ
อืมซ้อมอยู่ที่
อยู่เพชรยินดีครับ
ออกมาซ้อมอยู่นี่แล้วเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นี่
ครับ ก็มียอดธงแล้วก็ องซานเพชรเดชเพชรจงรักพวกนี้ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุสิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมามากี่กิโลครับ
ก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
อืม
ห้าสิบเจ็ดหน่อยๆครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ครบเครื่องครับต่อยหมัดเตะขาได้ทุกอย่างครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับเพชรเดินชน
ครับ
เคยเจอกันมาไหม
ยังครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษามาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวย ครบเครื่องเหมือนกันครับเตะขาต่อยหมัดครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูตาม เกมไปเรื่อยๆครับว่าจะเอายกไหนยกไหนครับ
ก็ ไปตามไปตามสไตล์เราเนาะอย่างล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่นี่เหมือนกันวันนั้นเป็นไง
ครับ ครับ ชนะเอเทวดา
เวทเท่าไหร่
เวทร้อยสิบเอ็ด
แล้ววันนี้
ขึ้นมาร้อยสิบสี่ครับ
อ๋อมีปัญหาไหมน้ำหนัก
ก็ไม่มีครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้คิดว่าจะมาเกินหรือมาขาดเท่าไหร่
น่าจะเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่
น่าจะปอนด์หน่อยๆ
พอได้เนาะแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะอยู่ครับจำไม่ได้ครับ
หลักร้อยขึ้นเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ห้าหกกิโลครับ
ห้าหกกิโล
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้ขอติดตามเดชเพชรด้วยครับวันนี้จะทำไม่ให้ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ